ชีวิตที่แสนหวาน dolcevita สวัสดีท่านจากครีมาอิตาลีนะคะ อยู่กับช่อง dolcevita อีกแล้วค่ะวันนี้ ก่อนอื่นขออัปเดตสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นคลิปด้วยการทำอาหารกันก่อนเลยดีกว่า อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้เป็น lobster และถ้าใครติดตามกันอยู่ก็จะทราบดีค่ะว่าถ้าเห็น lobster เนี่ยเราต้องทำเมนูพาสต้า lobster แน่นอน ประเทศอิตาลีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหอยวงโกเล่ค่ะ หรือว่าหอยตลับ พออากาศที่อุ่นขึ้นเริ่มร้อนค่ะทำให้ blue crab หรือว่าปูม้า ขยายพันธุ์แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วในทะเลแถบนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่ blue crab นะคะ แต่เป็นปูที่แป้งจะซื้อไปอบวุ้นเส้นเย็นนี้ค่ะ แล้ว blue crab เกี่ยวยังไงกับหอยตลับ สินค้าเศรษฐกิจของอิตาลีเนี่ยเป็นหอยวงโกเล่หรือว่าหอยตลับแล้วเจ้าปูม้านี่แหละค่ะก็ชอบกินทำให้ช่วงนี้ราคาหอยวงโกเล่หรือว่าหอยตลับเนี่ยราคาสูงมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้ว plan วันนี้เราจะไปซื้อหอยวงโกเล่มาทำพาสต้าวงโกเล่กันค่ะ แต่ว่าราคาแพงมากค่ะ หนึ่งกิโลนี่ประมาณ สามสิบ ยูโร ก็เลยซื้อ lobster มาหนึ่งตัวแล้วกันราคาประมาณ สิบห้า ยูโรค่ะ มาถึงบ้านก็จัดการเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ เชฟเฟเด้กับ sous chef ของเขาเนี่ยก็เริ่มตีกันแล้วค่ะ คุณเฟเด้ใส่ยูนิฟอร์มพร้อมแล้วนะคะ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยเดี๋ยวแป้งมาเตรียม เราจะมีหั่นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใบพาสลีย์ต้องเด็ดใบแล้วล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าใบค่อนข้างที่จะสกปรกเลย มีครั้งหนึ่งไม่ได้ล้างอะค่ะ แล้วเอาลงไปทำอาหารเลย เรารู้สึกว่ามันมีทรายติดมาด้วย เคยได้ยินคนพูดไว้ค่ะว่าถ้าจะตัดสินใจเป็นแฟนกับใครหรือว่าเลือกแต่งงานกับใครเนี่ยให้ลองทำสองกิจกรรมอย่างนี้ด้วยกันก่อน อย่างแรกคือดูปฏิกิริยาตอนเขาขับรถค่ะ เพราะตอนที่เราขับรถเนี่ยเราสมาธิจะจ่ออยู่กับการขับรถใช่ไหมคะ เราจะเผลอเผยสัญชาตญาณดิบของเราออกมาค่ะ ถ้าทั้งคู่รับกันได้นะคะ ก็แสดงว่าสามารถเป็นแฟนกันได้ค่ะ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งอย่างที่ต้องลองทำก่อนที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยคือการทำอาหาร คนหนึ่งทำคนหนึ่งช่วยกันดูค่ะว่าจะตีกันหรือเปล่า หลังจากที่ทำสองกิจกรรมนี้ร่วมกันแล้ว ถ้าคุณกับเขารับกันได้ การเป็นแฟนกันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคุณสองคนสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหา แล้วก็สามารถยอมรับแล้วก็ให้อภัยกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนแป้งกับเฟเด้เนี่ยลองขับรถด้วยกันแล้ว เฟเด้ขับแป้งหลับ ส่วนตอนทำอาหารเนี่ยเฟเด้ทำแป้งเป็นคนเก็บกวาด เลยคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ ใครมีกิจกรรมที่ challenge ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปลองทำร่วมกันดูค่ะ ดูว่าจะตีกันหรือเปล่า ตอนนี้เราแบ่งหน้าที่กันนะคะ เชฟเฟดเด้หั่นมะเขือเทศ ส่วนแป้งนี่เด็ดใบพาสลีย์ค่ะ ในระหว่างที่เราเตรียมวัตถุดิบนะคะ เราจะตั้งน้ำร้อนไว้ด้วยค่ะ เอาไว้ต้มพาสต้า ตั้งหม้อแล้วก็ใส่เกลือหนึ่งหยิบมือ เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสกันค่ะ ใบพาสลีย์นี่เราจะเตรียมไว้สองส่วนนะคะ ส่วนที่เด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดทิ้งไว้ เดี๋ยวเราเอาไปผัดร่วมกับซอสเพื่อให้ได้กลิ่นค่ะ ส่วนมากจะใช้เป็นบริเวณก้าน ส่วนใบพาสลีย์อีกส่วนนี้เราจะมาสับละเอียดค่ะ เอาไว้ผสมกับซอสแล้วก็พาสต้า ปกติแล้วในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะทานมื้อเที่ยงเป็นมื้อที่หนักค่ะ เพราะว่าหากิจกรรมทำร่วมกันก็จะเป็นการทานอาหารที่ยาวๆนั่งคุยกันไป ส่วนอาหารเย็นก็จะทานง่ายๆค่ะ แล้วก็เน้นนั่งดื่มคุยกัน เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาด lobster นะคะ แป้งก็ใช้แปรงสำหรับล้างจานค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวน้อง จากนั้นจะเอาน้องไปน็อกน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเย็นๆเลย เพื่อเป็นการไม่ทรมานน้องก่อนที่จะทำการปลิดชีพ หน้าที่ในการชำแหละ lobster ก็ต้องเป็นหน้าที่ของแป้งค่ะ เพราะว่าเชฟเฟเดนี่กลัว ในวิดีโอคลิปสั้นใน TikTok นี่แป้งแกล้งน้องไปแล้วนะคะ พอเอา lobster มาแกล้งน้องอีกรอบน้องไม่กลัวแล้วค่ะรอบนี้ รอบแรกที่แกล้งนี่น้องอุทานคำหยาบออกมาเลยนะคะ แต่รอบสองที่แกล้งเอา lobster ไปใกล้ๆนี่มีสยุ่งโหยงนิดนึงค่ะ ตอนที่ชำแหละ lobster นี่เชฟเฟเดก็จิบไวน์ยืนอยู่ใกล้ๆให้กำลังใจ lobster ของเรานี่เราจะผ่าครึ่งกลางนะคะ ให้ได้เป็นสองส่วน จังหวะนี้ต้องทำงานกันเป็นทีมค่ะ จังหวะที่เราชำแหละ lobster อยู่เนี่ย น้ำร้อนก็ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราจะเอา olive oil กระเทียมแล้วก็ใบพาสลีย์ที่เป็นก้านนะคะไปผัดรอ จากนั้นหลังที่แป้งหั่น lobster เป็นสองครึ่งแบบนี้แล้วเอามาลงกระทะค่ะ ส่วนก้านใบพาสลีย์เนี่ยก่อนจะเอาลงกระทะเนี่ยต้องบิดๆหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องนี่มีน้ำออกมา ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่แล้วเดี๋ยวมาเติม white wine กันค่ะ ไวน์ขาวสำหรับทำอาหารเนี่ยสามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ เน้นใช้ราคาถูก ส่วนมากเราก็จะซื้อในช่วงโปรโมชั่นค่ะ ราคาประมาณสองยูโร สามยูโร อย่าลืมปิดฝาไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว lobster นี่สุกไม่ทั่วถึง จะสังเกตได้ว่าเปลือกน้องนี่เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วค่ะ ต้องพลิกค่ะ เพื่อให้น้องสุกโดยทั่วกัน เชฟเฟเด้เข้าครัวนะคะ เกือบไฟไหม้ค่ะ น้องเอาตะหลิวไปวางไว้ใกล้ไฟ เป็นเชฟที่ professional มากเลยค่ะ สามารถเผาครัวได้ทุกวินาที เอาง่ายๆว่าไม่สามารถทำอาหารคนเดียวได้ จะต้องมีผู้ช่วยตลอด ไม่ได้มีไว้ช่วยทำอาหารนะคะ แต่เอาไว้ช่วยดับไฟค่ะ หลังจากที่เราพลิกด้านเนี่ย เราก็จะเติม white wine ลงไปด้วยนะคะ หนึ่ง เพื่อไม่ให้ตัว lobster นี่แห้งเกินไป และ สอง เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็ให้เนื้อนุ่มค่ะ พอ lobster ใกล้สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาตวงพาสต้ากันนะคะ พาสต้าที่เราใช้วันนี้เป็นพาสต้า paccheri เป็นพาสต้าวงใหญ่ๆค่ะ วันนี้ไม่ใช้สปาเกตตี้ค่ะ เพราะว่าอยากได้พาสต้าที่สามารถอุ้มน้ำซอสได้เยอะๆ packaging ของพาสต้านี่ก็จะมีระบุเวลาบอกนะคะว่าต้องต้มกี่นาที ถ้าเป็นเส้นเล็กๆก็จะต้มประมาณ สิบ นาที สิบเอ็ด นาทีค่ะ แต่อันนี้เป็นเส้นใหญ่หน่อยนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก นาที แต่ถ้าเราเอามาผัดกับซอสเนี่ย เราสามารถต้มประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็เอามาผัดกับซอสรวมไปอีก หนึ่ง นาทีเป็น สิบหก นาทีค่ะ ระดับความสุกของเส้นพาสต้านี่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ที่บ้านของชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาจะชอบแบบทานเส้นที่มันดิบๆหน่อย ไม่ทานพาสต้าสุกๆเละๆหรือว่า overcook เฟเดนี่ชอบพาสต้าที่ไม่สุกเกินไปค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่ชอบสุกมากๆ เดี๋ยวเรากลับมาที่ซอสของเรานะคะ หลังจากที่ lobster สุกแล้วเนี่ยยกพักทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวแป้งจะไปแกะเนื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวกระทะเนี่ยเราจะเอามะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ เติมความชุ่มชื้นด้วยการเติมน้ำซุปสำหรับต้มพาสต้าที่มีเกลือผสมอยู่ลงไปด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ แล้วหน้าที่แกะเนื้อ lobster ก็เป็นหน้าที่ของแป้งเช่นเคยนะคะ ส่วนตัวซอสนี่เราจะตั้งไฟอ่อนปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ รอให้มะเขือเทศนี่สุกได้ที่ จังหวะที่รอแกะเนื้อ lobster เนี่ยเรามาต้มพาสต้าเลยค่ะ ขั้นตอนจะค่อนข้างเป็น step step นะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยไม่ทิ้งรอกันนานค่ะ ระหว่างที่รอซอสได้ที่ก็ต้มพาสต้ารอแล้วก็แกะเนื้อ lobster ไปด้วย ตอนที่ต้มพาสต้านี่เราต้องใช้ไฟแรงในการต้มนะคะ เปิดไฟแรงจนสุดเลยค่ะ และนี่คือเนื้อ lobster ทั้งหมดที่เราทำการแกะออกมา ซองบอกต้ม สิบหก นาทีใช่ไหมคะ เราต้ม สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เอาเส้นพาสต้าเนี่ยลงไปกับซอส ถ้าน้ำแห้งไปเนี่ยก็เติมน้ำซุปจากน้ำที่ต้มพาสต้าเลย เดี๋ยวเราผัดไปสักพักนะคะ แล้วเราจะมาเติมใบพาสลีย์สับละเอียดลงไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกพาสต้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เส้นพาสต้าเนี่ยดูดเอาน้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเส้น ลองชิมเส้นพาสต้าดูค่ะว่าใกล้จะได้ที่หรือยังได้ระดับความสุกที่พอใจหรือไม่ ถ้าคิดว่าเส้นสุกได้ที่แล้วก็นำตัว lobster ที่เราแกะไว้ลงไปเลยค่ะ
Voi se stamattina eri dal capo.
ถ้าเห็นคุณพ่อป้วนเปี้ยนในห้องครัวนี่หมายถึงคุณพ่อของน้องหิวข้าวแล้วค่ะ ระหว่างที่คุณเฟเด้ทำอาหารไปจังหวะนี้แป้งก็จะเก็บกวาดไปด้วยนะคะ เพื่อให้ซอสนี่เคลือบเส้นแล้วก็เส้นมีความมันวาวนะคะ เราจะเติม olive oil ลงไปด้วยค่ะ ก่อนที่จะปิดแก๊ส และแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยต้องทานอาหารกับข้าว ที่นี่เขาก็ทานพาสต้ากับขนมปังเช่นกัน ขนมปังนี่เราจะเอาไปอุ่นในเตาอบก่อนค่ะ ประมาณ ห้า นาทีด้วยไฟ สองร้อย นี่เอาไว้นานไปหน่อยค่ะ ลืมน้องแอบไหม้สังเกตได้นะคะ พออุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาหั่นเตรียมเสิร์ฟ ออกไปซื้อขนมปังในตอนเช้านี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ แต่เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่านี้ทานขนมปังทุกวันเลย พอออกไปซื้อขนมปังในทุกๆเช้า ก็เลยคิดว่าน่าจะทำคอนเทนต์ซื้อขนมปังบ้าง ก็เลยกลายมาเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ชมนี่แหละค่ะ ในขณะที่เฟเด้เตรียมพร้อมเสิร์ฟอาหารนะคะ แป้งก็ไปจัดโต๊ะรอ เรียบร้อยแล้วค่ะ พาสต้า lobster ของเรา เมนูอาหาร ทะเลเราจะดื่มคู่กับไวน์ขาวค่ะ
Che piatto è pubblico?
แล้วก็มีขนมปังตรงกลางไว้แชร์
Mm?
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่าหน้าตาพาสต้าน่าทานไหม เมนูนี้ทำบ่อยมากค่ะ เพราะว่า lobster ที่นี่ราคาค่อนข้างถูก ไว้ถ้ามีบ้านอยู่ที่ไทยเนี่ยจะลองทำพาสต้ากุ้งแม่น้ำดูนะคะ ท่าทางจะอร่อยเลยเลยค่ะ
I need to make money.
เชฟเริ่มบ่นแล้วนะคะว่าไม่เริ่มทานสักทีเดี๋ยวอาหารจะเย็นก่อน คนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะทานทันทีค่ะ เวลาที่อาหารลงมาเสิร์ฟ จะไม่ค่อยทานเหมือนอาหารไทยที่เราจะทยอยเสิร์ฟเรื่อยๆ แต่นี่คือถ้าเสิร์ฟแล้วต้องทานทันที
อืม
แต่ก่อนแป้งมาแรกๆก็ติดนิสัยกินจุ๊บจิ๊บค่ะกินหลายๆอย่าง แต่ว่าอาหารที่นี่มันสั่งหลายๆอย่างไม่ได้ค่ะ เพราะว่า portion ใหญ่มากๆ เดือนเมษาเนี่ยเป็นวันเกิดน้องนะคะ น้องจะเกิดช่วงเดือนสงกรานต์ค่ะ วันนี้เราก็เลย plan ไปทำกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษสำหรับวันเกิดน้องกัน เรากำลังขับมาที่ Lake of Como ค่ะ หรือว่า Lago di Como ขับรถจากเครมามาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง วันนี้เป็นวันที่แดดออกสวยอากาศดี พออากาศอิตาลีเริ่มอุ่นแล้วเนี่ยเราจะชอบมาเที่ยว lago หรือว่า lake กันค่ะ ที่อิตาลีเนี่ยเป็นลักษณะภูมิประเทศแบบหุบเขานะคะ ทางตอนเหนือก็เลยมีแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบเยอะมากๆ แล้วมาทะเลสาบนี่จะเที่ยวอะไร รอบๆทะเลสาบเนี่ยจะมีเมืองเล็กเมืองน้อยอยู่เยอะไปหมดเลยค่ะ ถ้าคุณมาเที่ยวทะเลสาบที่อิตาลีนะคะ ต้องเลือกด้วยค่ะว่าจะหยุดที่เมืองไหนเพื่อชมทะเลสาบ แต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีวิวที่ต่างกันไปค่ะ ถ้าเที่ยว lago หรือว่า lake แล้วเราก็จะต้องมาช่วงหน้าร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง ไม่งั้นคุณก็จะเจอกับหมอก และแน่นอนค่ะว่าถ้ามาเที่ยวช่วงนี้ก็คือคนเยอะมหาศาลสุดๆไปเลย โอกาสพิเศษวันเกิดน้องนะคะ ปีนี้แป้งไม่มีของขวัญให้ค่ะ เพราะว่าแป้งไม่มีรายได้แล้ว จะซื้อของขวัญให้ทุกโอกาสก็ไม่มีตังค์แล้วค่ะ แต่ยังอยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้น้องในวันเกิดอยู่ ก็เลยชวนน้องมาทานบรันช์ที่โรงแรม ส่วนพิกัดนี่เดี๋ยวแป้งแปะไว้ให้นะคะ เพราะว่าลืมชื่อจริงๆค่ะ เป็นโรงแรมที่มีห้องพักไม่กี่ห้องนะคะ แล้วก็มีบริการบรันช์ เดี๋ยวมาพูดถึงบรันช์กันค่ะ คอนเซปต์ของบรันช์นี่คือคุณสามารถสั่งอาหารหลายๆอย่างมาลอง แล้วก็จะเป็นคำเล็กๆ ก็จะเป็นราคาต่อหัวค่ะ คล้ายๆบุฟเฟ่ต์เลย แต่ว่าไม่รวมเครื่องดื่ม เราก็เลยสั่งไวน์ขาวมาดื่มกัน แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็สั่งได้คนละหกอย่าง แล้วเขาก็จะเสิร์ฟสามารถแชร์นะคะ ทานร่วมกันได้ ทานร่วมกันได้ของในที่นี้ก็คือเฟดเด้ทานของแป้งค่ะ จ้วงหนึ่งคำเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ ครึ่งชิ้น ถ้าใครจะมาเที่ยว Lake of Como แล้ว แล้วก็ถ้าจะไปร้านอาหารจะต้องจองก่อนนะคะ ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงไหนอากาศดีๆนี่คนเยอะมากๆค่ะ วันเกิดเฟเด้ทั้งทีพยายามจองโต๊ะที่ติดหน้าต่างสามารถเห็นวิว Lake of Como ได้ก็เต็มค่ะ เราอยากจะบอกเลยนะคะว่ามาเที่ยว Lake of Como หรือว่าไปเที่ยว Lake อื่นๆเนี่ยที่จอดรถหายากมากๆ แล้วถนนคือแคบมากๆค่ะ ถนนที่ประเทศไทยว่าขับยากแล้วเจอถนนที่อิตาลีเข้าไปนี่แคบมากๆค่ะ ชิดซ้ายไปเลยค่ะประเทศไทย ในอดีตเนี่ยทะเลสาบแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะคะ จะเป็นสถานที่สำหรับคนท้องถิ่นที่มาเที่ยวกัน รอบๆทะเลสาบอย่างที่บอกค่ะ ก็จะเป็นเมืองนั่นเมืองนี้กระจุกอยู่เป็นกลุ่มๆ เราก็จะมีคนรวยค่ะที่มาสร้างวิลล่าริมทะเลสาบ ปัจจุบันเนี่ยพวกวิลล่าหรือว่าปราสาทสวยๆเนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็นโรงแรมกันหมดแล้วค่ะ อย่างโรงแรมนี้ที่แป้งมาทานบรันช์กันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิลล่าค่ะ เป็นสนามที่เขาทำเป็นการ์เด้นเอาไว้นั่งพักผ่อนในวิลล่า แล้วเขาก็มาสร้างเป็นโรงแรมไม่กี่ห้องค่ะ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วพวกทะเลสาบที่นี่มีชื่อเสียงได้ก็เพราะว่าพวกดาราฮอลลีวูดค่ะ เวลาเขามา holiday เขาก็จะมาเที่ยวที่อิตาลีแล้วก็จะมาซื้อบ้านที่ทะเลสาบแห่งนี้กัน ซื้อตามๆกันค่ะ แล้วก็บอกปากต่อปากนะคะทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่ popular ในหมู่นักท่องเที่ยว ปัจจุบันค่ะสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่ popular ในหมู่ดาราอยู่นะคะ ถ้าจะให้นึกออกง่ายๆก็คุณคิมเบอร์รี่มาแต่งงานที่นี่ค่ะ นี่แอบเห็นนะคะ มีตู้บริจาคหนังสือด้วยค่ะ เป็นแบบ library เคลื่อนที่ใครสามารถหยิบหนังสือไปอ่านได้ แล้วก็เอาหนังสือมาวางบริจาคได้เลย บ้านอาคารตามทะเลสาบก็จะเป็นทรงนี้หมดเลยค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดชันนะคะ ถนนแคบค่ะ แล้วอีกฝั่งก็จะเป็นทะเลสาบก็เลยทำให้มีลักษณะบ้านแบบนี้ เห็นเป็นบล็อกเล็กๆแบบนี้ราคาแพงมากนะคะ แล้วที่สำคัญไม่มีที่จอดรถด้วยค่ะ โอเค คุณได้ประโยชน์สำหรับวิวสวยล่ะตื่นเช้ามาเห็นทะเลสาบ แต่คือพื้นที่เล็กมากค่ะ ระเบียงก็แค่คนยืนได้ หน้าร้อนนี่ยอมรับจริงๆค่ะว่าสวยมากๆ แต่ถ้าหน้าหนาวลองจินตนาการดูนะคะว่ามีหมอกตั้งหลายๆเดือน สี่ห้า เดือน คงจะ feel แบบเศร้าๆเหงาๆน่าดูค่ะ
Me Fake luck.
ที่นี่สามารถเดินทางด้วยรถค่ะ หรือว่านั่งเรือนะคะ หรือว่านั่งรถไฟมาก็ได้ ถ้าใครมาเที่ยวมิลานสามารถนั่งรถไฟมาได้ค่ะ แค่หนึ่งชั่วโมงเองก็ถึง lake แล้ว ที่ยอดเขานี่ยังมีน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวอิตาลี lake นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยเราทานปิ้งย่างง่ายๆที่บ้านค่ะ แล้วเพื่อนคุณเพเดก็แวะมาอวยพรวันเกิดด้วยการถือแชมเปญมาหนึ่งขวด เดี๋ยวเรามาเปิดฉลองดื่มคู่กับของหวานที่เป็นผลไม้แล้วก็เค้กกัน เป็นการฉลองวันเกิดแบบง่ายๆค่ะ ทานข้าวนอกบ้านแล้วก็มาทานอาหารเย็นจิบเบาๆที่บ้านกัน ปีนี้น้องอายุ สามสิบหก ปีแล้วนะคะ ชีวิตต่อจากนี้น้องต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแป้งดูแลอยู่ตลอด ปีนี้ไม่ได้ฉลองกับที่บ้านค่ะ แต่ว่าไปทานอาหารข้างนอกกัน ปกติแล้ววันเกิดเฟเด้เนี่ยเชฟเฟเด้เขาจะชอบทำอาหารแล้วก็เชิญแขกมาทานข้าวที่บ้าน แต่ปีนี้แป้งอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปทานอาหารข้างนอกค่ะ Happy Birthday นะคะคุณเฟเด้ แล้วก็ขออวยพรให้ชาวช่องเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็อยู่กันไปนานๆนะคะ ยังอยากจะทำคอนเทนต์ทำ vlog แบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายๆปี อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า